เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี บรรยายสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยหลักพุทธธรรม เครื่องมือห้าสอ แก่นิสิตปริญญาเอก สาขาการจัดการเชิงพุทธ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระอาจารย์โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรี ได้ลงพื้นที่ตามโรงเรียนต่างๆในจังหวัดสระแก้ว เพื่อเชิญชวนน้องๆนักเรียนชาย เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรเตรียมพุทธศาสตร์ วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์ผ่านระบบซูม ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Boon News ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ได้ผ่านทางช่อง จี บี เอ็น รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา และทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บุญนิวส์ ที วี ค่ะ และในวันนี้เราก็มีข่าวสารภายในองค์กร กิจกรรมจากศูนย์สาขาต่างๆทั่วโลก รวมถึงข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนาที่น่าสนใจ มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี บรรยายสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยหลักพุทธธรรม เครื่องมือห้าสอ แก่นิสิตปริญญาเอก สาขาการจัดการเชิงพุทธ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ ณ ห้องประชุมอาคารอุดมสิทธินายก วัดบางอ้อยช้าง ตำบลบางสีทอง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง ประธานอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการ ของมหาเถรสมาคม อาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้บรรยายหัวข้อ การสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยหลักพุทธธรรม และเครื่องมือห้าสอ ขับเคลื่อนด้วยโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ตามแผนยุทธศาสตร์การปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม ซึ่งมีคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตผู้เรียนในโครงการจัดกิจกรรม เสริมหลักสูตรศึกษาดูงานนอกสถานที่ในประเทศ หลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการการจัดการเชิงพุทธ รุ่นที่ สิบ หลักสูตรบัณฑิตศึกษา สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เข้าร่วมรับฟังการบรรยาย โดยพร้อมเพรียงกัน และในกิจกรรมยังได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระอุดมสิทธินายก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี เจ้าอาวาสวัดบางอ้อยช้าง รองคณบดีคณะสังคมศาสตร์ ผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษา สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธ และได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สุรพล สุยพรหม รองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป ผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษา ภาควิชารัฐศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นวิทยากรค่ะ สำหรับโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข มีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพของวัด และชุมชนให้สะอาดร่มรื่นสวยงาม เป็นสถานที่สัปปายะ ต่อยอดสู่การพัฒนาพื้นที่ทางสังคม และการเรียนรู้ของวัด ชุมชน ด้วยวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธ ยกระดับสู่การพัฒนาพื้นที่จิตใจ และปัญญาของวัด ชุมชน ตามแนวทางพระพุทธศาสนา ภายใต้รูปแบบบูรณาการการดำเนินงานของภาคีเครือข่าย ให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม บนฐานแนวคิดวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไทย ที่มีวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นเสาหลักในการพัฒนาคนให้มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต มุ่งฟื้นฟูให้วัดกลับมาเป็นวัดกลางใจชุมชน เพื่อสร้างสังคมสันติสุข ให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านเศรษฐกิจและจิตใจไปพร้อมกัน อันนำมาสู่ผลลัพธ์พุทธศาสตร์มั่นคง ดำรงศีลธรรม นำสังคมสันติสุขอย่างยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของแผนยุทธศาสตร์ การปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ
ที่สำคัญก็คือวันนี้เป็นโครงการโดยตรงของ คณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธซึ่งอาตมาภาพเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรอยู่ สำหรับวันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษโดยที่เราได้อาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ ซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าวาดวัดเขียนเขตพระรามหลวงแล้วก็เป็นประธานอนุกรรมการโครงการวัดห้าสอหรือว่าโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ซึ่งเป็นโครงการที่สำคัญที่คณะสงฆ์กำลังดำเนินการอยู่ในขณะปัจจุบัน พระเดชพระคุณนั้นเคยมาบรรยายที่นี่หลายครั้งแต่ละครั้งก็มีผล ที่น่าชื่นใจคือวัดในเขตนนทบุรีมีการพัฒนามากขึ้นเป็นลำดับเรื่อยๆโดยเฉพาะที่วัดอาตมาเองก็ได้รับคำแนะนำเป็นพิเศษจากท่านนี้หลายครั้งแล้วก็ครั้งนี้ท่านก็ชื่นชมว่าวัดพัฒนาขึ้นโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ทำให้วัด มีการพัฒนาในเรื่องของกายภาพของวัดเรื่องความสะอาดเรื่องความมีระเบียบวินัย ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากและถ้าวัดทำได้ก็จะเป็นที่ น่าชื่นชมเป็นรมณียสถานที่ดีเพราะฉะนั้นโครงการวัดห้าสอนี้ดีที่สุด และพระเดชพระคุณมาบรรยายแต่ละครั้งก็เกิดความกระจ่างชัดขึ้นเรื่อยๆและเราก็สามารถนำไปใช้ปฏิบัติ ได้ผลประจักษ์ด้วยก็ขออนุโมทนากับพระเดชพระคุณที่ท่านเมตตามาเป็นองค์บรรยายถวายความรู้ในวันนี้
พระอาจารย์โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรี ได้ลงพื้นที่ตามโรงเรียนต่างๆในจังหวัดสระแก้ว เพื่อเชิญชวนน้องๆนักเรียนชายเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรเตรียมพุทธศาสตร์ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา พระอาจารย์โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรี ได้ลงพื้นที่ตามโรงเรียนต่างๆในจังหวัดสระแก้ว เพื่อเชิญชวนน้องๆนักเรียนชายเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรเตรียมพุทธศาสตร์ ในช่วงปิดภาคเรียนที่จะถึงนี้ โดยในครั้งนี้พระอาจารย์ได้ลงพื้นที่ณโรงเรียนบ้านแก้ง และโรงเรียนบ้านเขาสิงโตจังหวัดสระแก้ว ซึ่งมีนักเรียนสนใจเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก โดยเยาวชนเหล่านี้จะเป็นผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป และการทำหน้าที่ชวนบวช นับเป็นภารกิจสำคัญของทีมงาน เพราะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองและคุณครู ในการที่จะให้เด็กเข้าร่วมโครงการดังกล่าวเป็นอย่างดี เพราะเป็นโครงการที่ดี ที่จะได้ฝึกอบรมลูกหลานให้เป็นเด็กเก่งและดี นอกจากนี้ยังเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆ ได้บวชทดแทนคุณบิดามารดา พร้อมทั้งใช้เวลาในช่วงปิดภาคเรียนนี้ ฝึกฝนอบรมตนเองตามหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา สำหรับโครงการบรรพชาสามเณรในครั้งนี้ เป็นโครงการบวชเพื่อสร้างพื้นฐานที่มั่นคงแก่ชีวิต ปลูกฝังเยาวชนให้มีความรักความศรัทธาต่อพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นพื้นฐานการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ตามหลักพุทธวิธี ด้วยหลักสูตรที่มุ่งเน้นการปฏิบัติจริง พร้อมทั้งเรียนรู้ทักษะเชิงวิชาการ ด้วยการบูรณาการเข้ากับหลักธรรม เพื่อการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ โดยจะได้รับการอบรมดูแลจากพระอาจารย์อย่างใกล้ชิด ซึ่งทำการอบรมระหว่างวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ธุดงคสถานชลบุรี จังหวัดชลบุรี จัดพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันพระค่ะ เมื่อวันพระที่ผ่านมาคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดชลบุรีและใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญเนื่องในวันพระ ณ ธุดงคสถานชลบุรี โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจหยุดนิ่ง พร้อมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญ เมื่อใจของทุกท่านผ่องใสดีแล้ว ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ซึ่งเป็นปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ให้ชาวพุทธได้นำมาประพฤติปฏิบัติตาม เพื่อความดับทุกข์พบสุขที่แท้จริง นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันจุดประทีปยังความสว่างไสวให้เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก เมื่อแสงสว่างจากโคมประทีปได้ถูกจุดขึ้น เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า เป็นดั่งประทีปธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ส่องกลางดวงใจของทุกคนในค่ำคืนนี้ หลังจากจุดประทีปแล้วทุกท่านยังได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสบริสุทธิ์ร่วมกันด้วยค่ะ ธุดงคสถานอำนาจเจริญร่วมกับผู้ประสานงานการศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญ ได้มอบพระประธานพร้อมป้ายรางวัลสถานศึกษารักธรรมจักร แก่โรงเรียนอนุบาลประทุมราชวงศา ซึ่งได้จัดสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะ ธุดงคสถานอำนาจเจริญร่วมกับผู้ประสานงานการศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญ ได้มอบพระประธานพร้อมป้ายรางวัลสถานศึกษารักธรรมจักร แก่โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาอนุชาอภิชาโต ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอำนาจเจริญมอบรางวัลในครั้งนี้ นอกจากนี้ภายในงานยังได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมทั้งรองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก จำนวน สามร้อย คน เข้าร่วมกิจกรรม และในโอกาสนี้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้กล่าวเปิดใจ ปลื้มปิติในกิจกรรมครั้งนี้ และพร้อมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรอย่างตลอดและต่อเนื่อง โดยก่อนหน้านี้โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา ก็ได้จัดกิจกรรมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในโรงเรียนมาอย่างตลอดต่อเนื่อง เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา ผ่านกิจกรรมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในสถานศึกษา ซึ่งนักเรียนก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เพราะเป็นกิจกรรมที่ดีและเป็นประโยชน์ค่ะ โรงเรียนวัดลาดย่าไซจังหวัดนครปฐมได้เข้าร่วมอบรมศีลธรรม โดยพระอาจารย์และทีมงานวิทยากรจากศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมให้การอบรมในครั้งนี้ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา พระอาจารย์และทีมงานจากศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมได้เป็นวิทยากรในการจัดค่ายอบรมศีลธรรมแก่นักเรียน โรงเรียนวัดลาดย่าไซจังหวัดนครปฐมซึ่งการจัดอบรมในครั้งนี้ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ธรรมะเบื้องต้นในพระพุทธศาสนา ฝึกนิสัยผ่านหลักความดีสากล ห้า ประการ เพื่อให้เป็นคนที่มีระเบียบวินัย เคารพ อดทน และเป็นต้นแบบเยาวชนที่ดีมีศีลธรรมต่อไป นอกจากนี้ยังเพื่อให้เด็กๆ สามารถนำความรู้ที่ได้รับกลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เป็นเด็กเก่งและดีของพ่อแม่ และเป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครู สำหรับการอบรมในครั้งนี้นักเรียนทุกคนได้สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และปฏิบัติธรรมร่วมกัน พร้อมทั้งรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์และทีมวิทยากร ซึ่งบรรยากาศการอบรมเป็นไปด้วยความสนุกสนาน โดยทุกท่านต่างประทับใจที่ได้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ พร้อมทั้งอยากให้ได้ทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกต่อไปค่ะ กองชุมชนสัมพันธ์วัดพระธรรมกาย ได้นำข้าวโพดหวานไปมอบให้กับประชาชนชุมชนรอบวัดพระธรรมกาย เพื่อนำไปประกอบอาหารในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ พระมหาทศพร ปุญญังกุโร รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย ได้ส่งมอบข้าวโพดหวานให้พระสุจินดาเตชะธัมโม กองชุมชนสัมพันธ์วัดพระธรรมกาย เป็นตัวแทนนำไปมอบให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณรอบวัดพระธรรมกาย พื้นที่ตำบลคลองสองและตำบลคลองสาม จังหวัดปทุมธานี ได้ประกอบอาหารและต้มรับประทานในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ฝัก ซึ่งประชาชนก็ได้กล่าวขอบคุณ ผู้เป็นเจ้าของสวนข้าวโพดและวัดพระธรรมกาย ที่นำข้าวโพดหวานมามอบให้ประชาชนชุมชนรอบวัด ได้รับประทานและยังแนะนำให้สั่งสมบุญผ่านระบบซูม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ และในวันนี้ World News ก็มีสถิติ สิบ อันดับจากทั่วประเทศ รวมถึงเขตกรุงเทพและปริมณฑล ที่ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ จะมีพื้นที่ไหนจังหวัดไหนที่ติดอันดับท็อป สิบ กันบ้าง ไปติดตามรับชมกันค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศ อันดับ หนึ่ง จังหวัดศรีสะเกษ อันดับ สอง จังหวัดอุบลราชธานี อันดับ สาม จังหวัดนครพนม อันดับ สี่ จังหวัดสระบุรี อันดับ ห้า จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ หก จังหวัดสุรินทร์ อันดับ เจ็ด จังหวัดปทุมธานี อันดับ แปด จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับ เก้า จังหวัดเลย และอันดับ สิบ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับ หนึ่ง นครหลวง สิบ อันดับ สอง นครหลวง สิบสี่ อันดับ สาม นครหลวง หนึ่ง อันดับ สี่ นครหลวง แปด อันดับ ห้า นครหลวง เจ็ด อันดับ หก นครหลวง หก อันดับ เจ็ด นครหลวง สิบเจ็ด อันดับ แปด นครหลวง สี่ อันดับ เก้า นครหลวง สิบเอ็ด และอันดับ สิบ นครหลวง ห้า ค่ะ คุณผู้ชมคะ และในช่วงนี้คุณสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมแล้วค่ะ ที่ได้รวบรวมภาพกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศ มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกัน ไปติดตามรายละเอียดได้ใน World News ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับช่วง World News ในวันนี้นะคะเราก็ได้รวบรวมภาพกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นที่โซนอเมริกามาฝากคุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นกันที่บรรยากาศของวัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญต่างๆดังนี้ พิธีถวายผ้าไตรจีวรสนับสนุนโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทโดยกัลยาณมิตรบุญเลิศโกวิ่งเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญซูมเพื่อการขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก มีกัลยาณมิตรหวานธรรมเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีถวายกองบุญยานพาหนะนำโดยกัลยาณมิตรปิยฉัตรฉายรถีกัลยาณมิตรปณิชาธรรมชนติชัยเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลานเภสัชนำโดยกัลยาณมิตรจินดากัลยาณมิตรสุซาดาสุทธาเป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานมีกัลยาณมิตรก้านแก้วอินทรประดิษฐ์กัลยาณมิตรมณิไลจันทราศีเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ก่อนที่พิธีกรจะได้กล่าวเชิญตัวแทนประธานบุญพิธีทั้งห้าคณะน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมีค่ะ ทางด้านของวัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจาและจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำอุทิศส่วนกุศลโดยกัลยาณมิตรโทนี่กัลยาณมิตรซินดี้กัลยาณมิตรแดเนียลกัลยาณมิตรจัสตินเจริญนามเป็นผู้แทนนำกล่าวคำอุทิศส่วนกุศลส่วนพิธีถวายมาตกาภัตตาหารเป็นสังฆทานประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรโทบี้กัลยาณมิตรเมลานียังพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดมนต์บทถวายพรพระส่วนตัวแทนประธานได้นำกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ โดยคณะประธานและผู้มีบุญที่อยู่ทางบ้านส่งใจมาร่วมพิธีถวายด้วยความปลื้มปิติเบิกบานในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตาแจ้งข่าวบุญที่จะได้ทำร่วมกันต่อไปพร้อมทั้งให้โอวาทอันทรงคุณค่าในการสร้างบารมีส่วนภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรถวายเป็นพุทธบูชาและปฏิบัติธรรมนอกจากนี้ยังได้นำอธิษฐานจิตประจำวันและแผ่เมตตาซึ่งสาธุชนทุกท่านต่างก็รู้สึกปลื้มปิติเบิกบานในบุญครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกกิจกรรมงานบุญของยอดกัลยาณมิตรทุกท่านด้วยนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม World News ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกข่าวสารงานบุญจากทั่วประเทศและทั่วโลกด้วยนะคะ และขอเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามรายการพิเศษ มุ่งสู่ ห้า ล้านซูมในวันคุ้มครองโลก Earth Day My Birthday สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา ณ พระมหาธรรมกายเจดีย์ในเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ ถ่ายทอดภาพจากพระมหาธรรมกายเจดีย์ติดตามรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ค่ะ หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ คุณผู้ชมคะ และในช่วงนี้เราก็ยังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง สวมหน้ากาก แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ได้ผ่านทางสถานี จี บี เอ็น รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ และติดตามรับชมย้อนหลังได้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บุญนิวส์ ที วี และ YouTube Channel Boon News รวมถึงสามารถติดต่อ Boon News ได้ผ่านทางอีเมล ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ แล้วในวันนี้เราก็จะส่งท้ายกันด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สาม และจากสถานการณ์การระบาดโควิด ด้วยความเคารพอย่างสูง
เราจะทำความดี
เหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย พระสงฆ์ เต ตุ